ลัดคิวพี่น้องเลยมูนี่เพราะว่ามันพอกระเทือนเนาะอ่าเลยลัดคิวอ่าเทกันเฟื้อนเรือเท Ь พื้นแต่ก่อนเอาเอ้า,อาน้ำน้ำพายหัวเลยนี่อ่าพายพายรุ่นเลยนี่เพราะว่าไล่ให้ตามสาขาอ่าสายคานี่เนาะพี่น้องเห็นเป็นกันเฟื้อนเลยก็ง่ายนี่แหาะต้องตามสายค่าเงาไปเนาะ เอาก็คิว่ารัดคิ้วมือนี่ะสั่งกระซีบ่ัวพ่อน้องน้องเนาะอ่าบ่พอประมาณห้าสิบเซนนี่แหละแต่ว่าเขาเจ้าบ่ขายได้หายเป็นันว่าเป็นแผ่นคือเก่าพี่น้องเนาะว่าง่ายไแผ่นหนึ่งไหลผิดพลาดหน่อยนึ่งลืมไหลอันเพื่อคลอดมันออกสามสามทางสามเจ้ามาเห็ดกับคือกันเมื่อกูเจ้าเนาะโดยสวัสดีตั้งมันเมนอันมันแหกชมพูว่าเลยได้ดึก นแหลังไหนคือเก่าเนาะนี่แล้ี้ยงผัวก่ออยู่อ่าแห็ดก็ได้ได้แนวนั้นยาเด้อยยาด้อผู้ใดที่อยากเป็นแม่ห้างแม่ใหม่ผัวห้างผัวใหม่ยาเด้อยห้างอยู่ฮั่นใหม่อยู่ฮ uh, yeah, uh, yeah, yeah, nee, ั so ่นได้อ like ันน no ี้จะใครสร้างนี่คือเก่าเอ้านี่สร้างเันหลังคาอ่าเฮือนไผ่นี่กะเหลือนี่อ่าลายเหลือลสร้างหลังคาเฮือนใหญ่นี่ลายบัโพสร้างกระทืบนี่ลายอ้าว คลิกเดี๋ยวว่ะเดี <Darwin> uh, <oon normal Oliver> Now, ๋ยวไปสางเฮเนาะอ่ะพี่น้องด้ยอ่าผิดพลาดคือบทเรียันผุนวามันโมเมนต์เจ้าเก่าด้เนาะเจ้าใหม่อ่าผู้ทั้งนั้นผุนบริวารพลาดด้วนะก่อเอวอยู่แวงว่าอยู่ผุนเอาอันบ่าขนขนบล็อกทอยนี่ว่าเนาะมาอยู่ใกล้กันพี่น้องสิเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยนี่นี่กั จะบ่ก,กับคุ้มนอกคุ้มในนะพี่น้องเนาะนี่คุ้มแคมทางฉันความแคมทางเด้อฮะเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่พอแม่พี่น้องเอฟซีันเบิร์ตสุขสู่คนพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํำเนาะพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบ่ตาบานเฮาคือเกา่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อนี้ยังอยู่เพื่อนสาาต้าเพิ่นคือเกาพีน้องไยพังเบิ่งมืออื่นมืออื่นนี่ป้าคือชีแล้วอยู่มืออื่นนียแต่มืออื่นยังโมแล้วอยู่นี่กับป้าน้องผีน้องเนาะมันโูดโพกมูกแตงเลยนี่อ่าเพราะว่าเมื่อนี้นั่นทำสีแล่ยออกไปซื้อตังค์กระสีมันกระเพาะกระเทิรนนะมันพอดีกลับไปกลับมาหลายเที่ยวมีแต่ว่าเอาเฮ็ดตัวที่มันมีอยู่นี่รถวะแล้วมืออื่นจังซื้อเข้ามาหล้ะกกจัง ขึ้นไปมุงแล้วก็ย้าตัวนี้ฮว้าวก็ช่างเหมอน่ยา้เยอะบีคยอบ่านุยเย่ี้ยเยโอ้โห่งันแลลางรุ่นนี่ดีแล้วนบอดีแล้วคนบอลชกรุ่ไปขึ้นมูเลยฮวัดอื้ออื้ออื้อเฮ้ยเนาะ thì bởi vì cái bộ chén nó khó rồi, nó gần là ai nếu nó luôn nước nước thưa thưa nào thưa nào cả hết hết máy vậy nè, chắc cái đấy vợ Ừ. À. nữa, khuôn nguyên sang nữa, <laughs> อืมบแบบสอ้าบายดีันกอ่า่ด็กพวงเกพวคืนตัวในบ้านนี่หวยสโมกกเป็นลงเถบายมุบวกลงลงลงเกเถกเขยแต่ว่าเคยแต่ว่าเคยแต่ว่าเคยก็กินดิบเพิ่นกะก็ได้ ลวนี้ <premises, S 1> ต้องยิดดิยิดหน้าหมูดิจะขวดเลยนะหมูผ่าดน้องเบิร์ดชัยหมูผ่ากินได้กินเยแค่นี้มี anyway. ติดก็บายใจเม็ดเม็ดร้อยหาชิปเมตดร้อยหาชิปเป็นเม็ดกันมเดามร้ สรีร่รยีรุอยตายเนาะเอาหมอ่าซีชิพกันดอิอ่อาเป,เป็นเ,ป,เป็นวินกีดแต่รยจตามเพลินพุ่งยับเดนหมดเนาะเปลนายเนาะ

เราเลีกล่ามันสิคะนคนนี้ขวดวัดเ้ําลดปูนขวดวัดน้ําลด้อที่อ้อเดือยอีกเอใช่น้าเดือยะไราเดือนี่มิจฉยอยังเดือย เอเล็กีมันข้ออันน้ไปนึง้สิหาีเลีดอไปง่ายมันแขมัน้า่าใส่

เดินใจเข่าห้องเสียดอยู่โยงฉกเลยสภาพเลยว่า4 0 0 0่ียเเะเ็นแมนอยู่40,000โล่เปลี่ยนลื่นนะแบบนี้เริ่มแล้ยเริ่มเปลี่ยนสภาพใหม่เริ่มมาการบินไปเซ็กรอบนี้ยอยจิกวรอบเก่าจังเลยเป็นกเ็กูอ่าพ่อ่ Một hôi của hôi mặc hôi mặc chắc mặc hôi mặc hôi mặc hạ thấp nó mặc hạ thấp hạ thấp mặc hạ thấp môi ray nó mặc hạ thấp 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 วนอะ่ออวายททีออกไปเพื่อน่อนกไปเพื่อนก็อื่นบางที่ นอนฝันมาแรงอ่า<ม>ชีเลขมื่นถิเ่เลขเดี๋ยวดินเกาเพื่อนก่อนนี่ดินเลยไหมดินเกาะเพ่อก่อน็ใ้สามีเพิ่นปลูกผักปีนี่พออยูว่วนพีนนี่มีแต่ปลูกผักเด้เอาผักอะไรได้เป็นอาชีพอยู่ฮะน่ะถ้ามันมีบรรพบุรุษกันอ่าตลาดเฮานี่แหละตลาดบ้านเฮานี่หละจะจะบ้านจะบ้านโคกแหละ Măn cup cấp than, Can't come to that? I don't đấy I don't know. đấy don't know. I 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 Đấy, know. I don't know. I don't know. Được เออแต่รึเอาเยกันบเดี๋ยวเาไเดี๋ยม่เยพี่บอกจัลคุว่าสุดอาไปังับี่บอเออว่าทไหมบอรให้เข่ากันน้ได้เอเดี๋ยววาเสื้อมันเข่าไม่ให้มันเลยมันหลากรดูกนี่ะหอบนี่อพอดีทเงยห้ให้น้ำไหลลงย ออมาอืมได่แ้วเไััหลั้วอ่าอ้าเปิดจัดการพี่น้วเนาะอ้าเดี๋ยวสิลายเบิงงยังเหลืออยู่แผ่นหนึ่งอัมชีว่าครึ่งหนึ่งก็บปเป็นเบิรงสิขื้นง้อยเบิ่งก่อนคอับ สีเดียวกันเป๊ะพี่น้องเนาะสี่ผ้าซาต้ามักสี่ผ้าขาม,มือได้คานไปตะชีบขม,มืดด้วยน้อยกับคานไปลินเฮือนลุงมูเราอะคักนะระ่ว่าจูดจับหรืออ่าชายนี่ได้ชื่อเพิ่มน้องพี่น้องเนาะชายนี่ได้ชื่อเพิ่มบุพวาชีได้ชื่อจากสอบสอบหนึ่งห้าสิบพันน้องพี่น้องเนาะชาย เออชอบถ้าชอบน้อยก็35พี่น้องเนาะจ่าสิว่าตาเคยซื้อนี่กะมื้ออื่นนี้สิได้ซื้ออันทอเนาะได้ได้ซื้อทออันนี้ทอนึงทอน้อยอันนึงพี่น้องเนาะแนวละอันนะแล้วก็3ตาแล้วก็วาวใ่แล้วลงไปยมคือเก่าเรียบร้อยหาบาดนี้ ว่าเอาเพื่อนเอาลูกไฮบต้านสองอันนี่นะนี่สองอันนี่สตัวงไงั้สอนอืมก็แห้งอยู่ได้ละแหงอยู่เพราะว่าถ้ามลงลลกเออนักพอดนะนเพราะว่าเขาโยมนะมันบร่ด้เบิดไว้คือด่ายเลยโมดายบัดอ้ลงตื่นบัดเบิดไว้มันยังอีูเลย Cầm mượn ơi bấm chị ít giọt giọt thầm mượn đi diện ra diện ra à chặt rồi hả hết mà đi chết à. đi học lọt thầm thi linh thầm thi lên thầm à. thi lên thầm thi linh thầm thi linh แก่งแก้นกนินเยบ่อขาพี่นะใส่เข่าท่อแงี้อเลยน้อคำตีอืะพี่น้องเนาะลายคนกระทำมาลายพี่น้องเนาะเฮงมาได้บอตาเฮือนน้องมูสีแล้วรักโดนปไนดพี่น้องเนาะจนกลัว มีเง ö, ินเพ็ดปาบใดที่ยังมีเงินเพ็ดบ่แล้่โอตาต่อบอลเบิดโหลดพี่น้องเนาะเมื่อใดอาจารย์จี๊ดให้แล้วเนาะบ่แล้วแล้วพี่น้องเบิดเงินแล้วเนาะยกตุกเองนาดนาดมาดีนาดมาดีเซตมาดี้เน้ำถึกโตสลับอฟุงอ่าฟุงยืดแทบมาเนยโอนโอ้ยเนาะคนขี้ดื้ เราจะไปอนคานแทนนั่นเฟอเทมายเด้อมือโหลดเป็นยางเลยมีแต่ห้อยมุ้งมางอยู่ห้อยคับมืดเนาะับมืดเ็ดแล้วท่านาเรียอะไรว่สองเถี่ยวสามเถี่ยวเมืออ่าหนึ่สอบสองสอบสามสอบสี่สอบอ่าหนึ่งสองสมสี่หออยู่มันเหลือ่าไรกัสาดหะไปนํ้ำนี่ล่ะพอดีพอดีอื ปะไปรถเงีายเฮ่ไล่น้ำแข็งยังโมมีเฮ่เลยแตกพอมันมันมันจำใช่เฮ่หน่อยแต่แตกเ้อมื่อปลาเด้ออ่ามาแรงตัวบุต้นเขานอนในนอนนอกเด้อมันฮอนนอนเผาเครื่องเด้อเออ อ <c ười> okay, so no, ้าโอเคสวัดีเาะเนาะครัสวัสดีพี่น้องไปส๊ะเนาะนี่นดึงแป๊พ่อนะเอาๆผู้ช่างกะเคียวๆได้บ่นี่เฮือนอันนี้กะอ่าเฮือนอันอันยังเอื้อยจะเนาะเฮือนเอื้อยจะเรานี่กะมีแล้วพี่น้องเนาะอ่าเห็นไม้สลามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากลเอ้าดีใจมาแล้วเฮือนน้องหมูก อ่าได้ยินทั้งไอ้เพื่อนห้บาต้าถามวงกบอยู่เนาะมีแต่ว่ามือบาต้าจีซื้อวงกบลงไปอ่าหายวัดหายทั้งวัดเพื่อนเดี๋ยว์จีถามให้เนาะพี่น้องเพราะว่าทางอ่าเมทองปานค์ก็พอสูงเรายังยังยังบ่ว่างพี่น้องเนาะอ่าพี่ว่าวและพี่น้องเไยเพื่อนกะเบียกการงานเนาะแต่ละมื้อพี่น้องไปอยู่บริสเอ่าเพราะว่าทางวัดเพื่อนก็ยังยังบ่แล้วดอกนะ อ่ไม่ได้จิซื้อแต่วงกบลงไปให้เพื่อนมาเวียดจัดสันดีๆนะเนี่ยเล็เอาไร้บบน้องน้องอ่อนบุกน้องป่าบ่โอ้โอไอเอ้าวุ่นไออันนี้ใช่บ๊วตั้งไว้นี้เออตั้งนั้นก็ได้ตั้งงัน เอนนาะฮมันน้ำหนาวกันหนาวขี้ไล่ขนาดเดียวเจ้าโคกมันนี่อ่าเพื่อนให้ไปโตยาไปไปโตเลยบ่้อยนี่ยังเบิดดิอือยันได้เบิดคือว่าอะไรนาะพี่น้องเนาะอ่าโบเบนว่าทมฮาดอกพันยานะอ่าบาดเปนเป็นนี่แป๊บเดียวพี่น้อยขึ้นเจ้าขคกอีกเศร้าข้าก้อนยังไปอ่นี่ก็เท็จ เออ่างกะคือว่าเนาะบัดนอนอยู่กะบัดบัดนอนอยู่ดิซือบัดคือว่าเอ้ยใครแน่แหละว่าคือว่าก็ได้เป็นยังห็นะกไปได้อยู่อ่าบัดออกมาบัดเจ็บเครื่องเคียงบัดเอาเยอะคนเคยไปเลยบอไปเฮงกันทิคือบอต้าว่าเนาะคนเคยไปเคยออกนอกเลยอ่าเคยไปเลยมัไก็ไปชัดได้วัวเริ่มเลี้ยอยู ไปรถเอาทางเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะเย็นเพิ่นคาดยางนะหือหูใกล้ขึ้นสาไผ่แลเอามือเบิดเด้อบเออเอามือแล้วแหว่าวาจเบิดงานได้บาดนี่ได้นี่ก็แล้วนี่แล้วก็มืออื่นก็เอาน้ําสร้างนี่แหละเนาะลงให้เพิ่นพี่น้องเพราะว่าหมเอาลงให้นี่ก็ยันตื้อยันตื้อเซ็นพี่น้องเนาะ Bởi vì anh là ngang với sân là cái hướng đang Và cả phần bộ phiền hết nó nó Bộ hết, B ta cả bộ phiền đâu cả hiện phần lông Màu biển đây phần mà, à không Hả? Trong cao xí đá nó ừ, là bốn thang Mà à? say hay cả bòm ly hôm Ừ <laughs> mà chi Chi Có cái nó khắc <laughs> นาะปจะไ่น้องเลยย่างเพื่อนเตรียมพ่ออบระบาดไงเฮ้เอาเบิ้ลทุกย่างเลยที่ย่างแล้วเอาเบิ้ลกูได้เห็นแล้วหมื่นเอาใส่เพื่นใส่ไผยดิเออเอาเท่านนั้แหละบอาเอาเมื่อน้ำด้เออไปแล้วบัดบัดซึ่เมื่อรีบลืมบพื่อนไงเนาะพี่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งดำรวยเงินทองเบิ้ลสุขสุขคนทายคิดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี